สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะสั่นโต๊ะสั่นนะคะ โอเค วันนี้แม่หญิงมาชวนทุกคนเรียนรู้ประโยคภาษาญี่ปุ่นในกรณีที่เราอยากจะแลกขอแลกไลน์กับเพื่อนคนญี่ปุ่น
あだ
พูดอย่างไรได้บ้างนะคะ
大丈夫よ。
คิดว่าหลายๆคนแบบเอ้ยมีเพื่อนคนญี่ปุ่นแต่เราแบบเกรงใจไม่รู้จะแลกยังไง
だ大丈夫よ。
ถ้าเกิดเป็นเพื่อนคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาไทยไม่ได้ก็จะ
だ
แน่นอนต้องสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่น แต่ไหนๆมีเพื่อนคนญี่ปุ่นแล้ว เราก็อยากจะฟุตฟิตฟอร์ไฟภาษาญี่ปุ่นได้บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางก็จะได้เป็นการกระชับมิตรเนาะโอเค
だ
ก่อนที่น้องๆทุกคนจะฟังคลิปในวันนี้
だ
อย่าลืมกดติดตาม
大丈夫よ。
ช่อง Maeyingjapan นะคะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นค่ะ ความรู้แล้วก็ไลฟ์สไตล์ทุกอย่างนะคะ ที่แม่หญิงจะสอดแทรกภาษาญี่ปุ่นให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
うん。
การใช้ชีวิตในญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาวัฒนธรรม
だ
เรื่องราวต่างๆนะคะ รวมทั้งอาหาร
大丈夫よ。
แล้วก็หลากหลายค่ะ วาไรตี้นิดนึงนะคะ แต่เราเมนก็คือภาษาญี่ปุ่นค่ะ โอเค มาออกเสียงคำว่า ไลน์ ค่อนข้างยากนะสำหรับแม่เองก็ยาก เพราะว่าต้องให้พ่อบ้านแล้วก็ปู่ย่า
だ
ช่วยเช็คให้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะติดออกสำเนียงภาษาอังกฤษ
ぐるまじぐ、
แต่ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งภาษาอังกฤษนะ แต่แบบยังไงล่ะ
ぐるまじぐよ。
ตัวคาตาคานะเนี่ย คิดว่าต่างชาติหลายๆท่าน
に、に、
ที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็คงเป็นปัญหาเช่นเดียวกัน
に。
โอเค ลองมาออกเสียงมันจะเป็นออกเสียงสามพยางค์
う
ไลน์นะคะ
ん、
ไลน์ ลองออกดูนะคะ
ライン。
ได้ยินเสียงลูกสาวไหมเนี่ยค่ะ ไลน์ โอเค ถ้าเราเจอเพื่อนใช่ไหม เราก็แบบถูกโฉลก เจอกันครั้งแรก แล้วอยากจะขอแลกไลน์อ่ะ เราก็คงจะรู้เลยเนาะ first impression นะคะ ว่าเขามีปฏิกิริยาแบบว่ายิ้มให้เราไหม แบบไม่ได้หลบสายตาใช่ไหม เราก็โอเค ขอแลกไลน์เนาะ
だ
ก็อย่างเช่น すみませんอ่า ไลน์โอやっていますかอ่ะพูดช้าๆแล้วนะ แล้วถ้าพูดเร็วๆก็
どうした？
すみませんไลน์
大丈夫よ。
โอやっていますかขอโทษทีค่ะ เล่นไลน์หรือเปล่าคะやってますอ่ะเขาอาจจะตอบให้หรือตอบว่าやってますอ่ะในนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พูดต่อไปเลยค่ะよかったらไลน์โอ交換しませんか
ここ
ถ้าไม่รังเกียจมาแลกไลน์กันไหมคะ
しか？
โอเค ลองไปถามเพื่อนคนญี่ปุ่นดูนะคะ เพราะว่าเราจะได้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ถ้าเราถูกโฉลกกันเนาะ อ่า หรือ
大丈夫ですか？
เขาอาจจะตอบกลับมาว่า いいですよอ่า
大丈夫よ。
ก็ได้นะ อ่าเป็นการแบบโอเค
どうした？どうした？
โอเคนะ
大丈夫よ。
いいですよในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดีนะคะ แปลว่าโอเคค่ะ เขาจะยอมแลกไลน์กับเรา แล้วเราก็ โอเค เปิดหน้าจอใช่ไหม แล้วก็คลิกไปที่ คิว อาร์ code เพื่อจะได้แลกไลน์ได้ง่ายเนาะ ให้私のคิว อาร์ code の画面ですอ่ะเปิดพอเปิดหน้าจอ คิว อาร์ code แล้วก็ยื่นให้เขาอ่ะเนี่ยเป็นหน้าจอ คิว อาร์ code ของฉันนะ แล้วก็ให้เขาสแกนไปนะคะ เสร็จแล้วก็เสร็จまたไลน์しますねよろしくお願いしますแล้วจะไลน์ไปนะ
よろしくお願いします。
อ่ะเมื่อกี้ดิฉัน <laughs> แม่หญิงออกเสียงผิดอีกแล้ว ไลน์นะคะไลน์
大。
ออกสามพยางค์นะไลน์อีอึนนะคะไลน์ฮาจังฮาจังしてみてไลน์
大。
ให้ได้ยินเสียงไหมลูกสาวออกเสียง นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วจะไลน์ไปนะ ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ หรือ
うん。
เราอาจจะพูดว่าまた連絡したいのでラインを交換しませんかอยากจะ
ここし
ติดต่อหรือติดต่อไปหาคุณอีก เนื่องจากอยากจะติดต่อไปหาคุณอีก งั้นเรามาแลกไลน์กันไหมแหมเขาก็อาจจะบอกฮะいいですよ嬉しいですอ่ะโอเค ดีใจจังค่ะ เป็นการขอแลกไลน์กันนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราขอดูดิ โอเค ประมาณนี้ค่ะ กรุบกริบนะคะ ภาษาญี่ปุ่นที่เราสามารถไปกระชับมิตรกับเพื่อนคนญี่ปุ่น พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะแม่หญิงก็จะพยายามอัพคลิปบ่อยๆค่ะ เพราะว่าน้องๆจะได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ใครอยากจะรู้อะไรที่นอกเหนือจากที่แม่หญิงนำเสนอ เขียนไว้เลยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ